สวัสดีครับทุกคนสำหรับการบ้านสำรวจความคิดเห็นที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะมันดูเยอะจังเลย หรือว่าซับซ้อนหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะทุกอย่างออกมาทีละขั้นตอนแบบง่าย ๆ ให้ทำตามกันได้สบายๆเลยครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ นี่คือแผนการของเราทั้งหมดในวันนี้เลยนะฮะ เราจะเริ่มตั้งแต่ภารกิจแรกกันเลย แล้วก็ไปดูกันว่าขั้นตอนการเก็บข้อมูลเป็นยังไงบ้าง พอเก็บข้อมูลเสร็จแล้วต้องเตรียมอะไรส่งบ้าง แล้ววิธีการส่งงานล่ะมีกี่ส่วน จากนั้นก็จะมาสรุปเรื่องสำคัญสุดๆ อย่าง deadline แล้วก็ปิดท้ายด้วยเงื่อนไขการได้คะแนนครับผม ไปลุยกันเลย มาครับ เริ่มกันที่จุดสตาร์ทของเราเลย ภารกิจสำรวจความคิดเห็น คือก่อนจะออกไปลุยภาคสนามได้เนี่ยเราก็ต้องมีอาวุธคู่กายกันก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือเอกสารสำหรับทำแบบสำรวจนั่นเอง สำหรับการเตรียมเอกสารเนี่ยเรามีให้เลือก 2 ทางเลยครับ สะดวกมากๆ ใครที่อยากได้กระดาษแบบพร้อมใช้งานเลยนะ ก็แวะไปหา PF ที่ห้อง 205 ได้เลยครับผม หรือถ้าใครแบบว่าสะดวกปริ้นเองที่บ้านมากกว่า ก็เข้าไปดาวน์โหลดไฟล์จากใน Classwork มาจัดการได้เลย เลือกแบบที่ถนัดได้เลยนะครับ พอมีเอกสารอยู่ในมือแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะออกไปลุยกันจริง ๆ แล้วครับ มาดูกันเลยว่าเราต้องไปคุยกับใคร แล้วจะเก็บข้อมูลความคิดเห็นจากพวกเขายังไงบ้าง
ตัวเลขแรกเลยที่ต้องจำให้แม่นๆเลยก็คือ เราต้องไปสัมภาษณ์คนทั้งหมดกี่คนคำตอบก็คือ 5 คนถ้วนครับ
แล้ว 5 คนนี้เนี่ยเป็นใครก็ได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ได้นะครับ เรามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเลย คือต้องเป็นคนที่มีอายุระหว่าง 18-30 ปีเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีนะ 18-30 ปีเท่านั้นครับผม ส่วนเงื่อนไขอื่นๆนี่ก็ไม่ยากเลยครับ ข้อแรกคือจะไปถามที่ไหนก็ได้ตามสะดวกเลย แต่มีกฎสำคัญข้อที่ 2 ที่ต้องระวังนิดนึงคือ 5 คนที่เราเลือกมาสัมภาษณ์เนี่ยจะต้องมีเพศคละกันนะครับ จะเป็นผู้ชายล้วนหรือผู้หญิงล้วนทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลย และนี่คือตัวเลขสำคัญตัวที่ 2 ครับ ในการคุยกับแต่ละคนเนี่ยเราต้องให้เขาเลือกนโยบายที่สนใจทั้งหมด 3 นโยบายครับ หน้าที่ของเราก็คือ ยื่นรายการนโยบายทั้ง 20 ข้อให้เขาดู แล้วก็ให้เขาเลือกมาแค่ 3 ข้อเท่านั้นที่รู้สึกว่าใช่เลย หรือว่าสำคัญกับชีวิตของเขามากที่สุด ไม่ต้องคิดเยอะครับ เอาตามความรู้สึกจริง ๆ เลย หลังจากที่เราเก็บข้อมูลจากทั้ง 5 คนเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาแปลงสิ่งที่เราทำมาให้กลายเป็นไฟล์สำหรับส่งงานกันครับ มาดูกันดีกว่าว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง สิ่งที่เราต้องส่งแบบออนไลน์มีแค่ 2 อย่างหลักๆ เท่านั้นครับ อย่างแรกเลยคือ คลิปวิดีโอ 1 คลิปที่เราจะถ่าย 1 ใน 5 คนนั้น ตอนที่เขากำลังอธิบายเหตุผลสั้นๆ ว่าทำไมถึงเลือก 3 นโยบายนั้น และอย่างที่ 2 ก็คือรูปถ่ายที่เราถ่ายคู่กับผู้ให้สัมภาษณ์ครบทั้ง 5 คนเลยครับ มาดูข้อกำหนดทางเทคนิคกันบ้างนะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ วิดีโอต้องเป็นแนวนอน ยาวไม่เกิน 1 นาที และขนาดไฟล์ต้องไม่เกิน 100 MB ครับ รูปถ่ายก็เหมือนกันเลย ต้องเป็นแนวนอนและทั้ง 5 รูปรวมกันต้องไม่เกิน 100 MB นะครับ พยายามทำให้ไฟล์ไม่ใหญ่เกินไปนะ แต่ถ้ามันสุดวิสัยจริง ๆ ก็สามารถอัปโหลดใส่ Google Drive แล้วก็ส่งเป็นลิงก์มาแทนได้ครับ แต่ต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วก็ให้แก้ไขได้ด้วยนะครับผม เอาละครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการส่งงาน ซึ่งขอย้ำดัง ๆ เลยนะครับว่าต้องส่ง 2 ส่วน และต้องทำให้ครบทั้ง 2 ส่วนด้วย การส่งงานจะแบ่งเป็น 2 ส่วนชัดเจนเลยนะครับ ส่วนแรกคือเอกสารที่เป็นกระดาษที่เราไปสำรวจมา ให้นำไปหย่อนที่กล่องสีแดงในห้อง 205 นะครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คืออย่าลืมลงชื่อกับพี่ F นะครับ ส่วนที่ 2 คือไฟล์ดิจิตอล ให้เอารูปทั้ง 5 รูป แล้วก็วิดีโอ 1 คลิป ไปอัปโหลดส่งผ่าน Google Form ที่เราจะให้ลิงก์ไปครับผม และเรื่องที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยก็คือ Deadline มาดูไทม์ไลน์ทั้งหมดกันชัดๆ อีกทีหนึ่ง จะได้ไม่พลาดกันนะครับ นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมด แต่จุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องวงเล็บตัวโตๆไว้เลยก็คือ deadline การส่งเอกสารกระดาษและลงชื่อกับพี่ F คือวันอังคารที่ 27 ก่อน 4 โมงเย็นนะครับ ส่วนการส่งไฟล์ออนไลน์ใน Google Form ยังมีเวลาถึงวันพุธที่ 28 ตอน 5 ทุ่ม 59 นาทีครับจำ deadline 2เวลานี้ให้ดีๆนะครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับ เรามาดูกันว่าต้องทำยังไง ถึงจะการันตีได้ว่าจะได้คะแนนเต็มจากการบ้านชิ้นนี้แน่นอน คำถามสำคัญก็คือจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะได้คะแนนคำตอบนั้นง่ายและก็ชัดเจนมากๆเลยครับ นี่คือประโยคที่สำคัญที่สุดของการบ้านชิ้นนี้เลยครับ หากไม่ครบทั้งสองข้อจะได้ไม่คะแนน ซึ่งหมายความว่าถ้าส่งแค่กระดาษ แต่ไม่ได้ส่งไฟล์ออนไลน์ หรือว่าส่งไฟล์ออนไลน์ แต่ลืมไปลงชื่อกับพี่ F แบบนี้จะเท่ากับ0คะแนนทันทีนะครับ ย้ำว่าไม่ได้คะแนนเลยนะ สรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งนะครับ เงื่อนไขบังคับ 2 ข้อคือ 1. ต้องส่งเอกสารตัวจริงพร้อมลงชื่อกับพี่ F ที่ห้อง 205 ให้ทันภายในวันอังคารที่ 27 และ 2. ต้องอัปโหลดรูปกับวิดีโอผ่าน Google Form ให้ทันภายในวันพุธที่ 28 ต้องทำให้ครบทั้ง 2 อย่างนี้นะครับถึงจะได้คะแนน และนั่นก็คือทั้งหมดของการบ้านชิ้นนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แค่ทำตามขั้นตอนทั้งหมดนี้ รับรองว่างานเสร็จทันเวลา และได้คะแนนแน่นอนครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการออกไปพูดคุยกับผู้คนนะครับ